Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะ เออ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะทุกคน bonus time คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตก ง่าย แตกดีนะ เออ แล้วมีเพื่อนๆ <coughs> ที่แตกเกมก็ เขาก็จะส่งคลิปส่งรูปมาเรื่อยๆนะ ใครที่สนใจก็ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ เออ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ เออ ผม ปักหมุดไว้ให้เลยนะ เออ วันนี้เรามาอยู่หน้าเกมมาจองเวสองนะทุกคน เออ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ เออ วันนี้เราพกทุนมาแปดสิบสองบาทเท่านั้นนะ เออ วันนี้ มันดูแบบว่าทุนน้อยๆนะ เออ
点吧，
มา
我的花都谢了。
มาถึงก็อัตโนโมไปก่อน อัตโนโม อัตโนมัติ อัน อัตโนหมุนนี่ เล่นมุกแต่เช้าเลย เออ <coughs> bet หนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมจะไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะ เออ
五条。
<coughs> คอแห้งอยู่นะทุกคน ต้องจิบ ต้องจิบน้ำเรื่อยๆนะ เฮ้ย ไม่มาเลย เฮ้ย bet หนึ่งนะ โอ้ย อย่างว่าแหละ มันต้นเกมอ่ะนะ วอร์มกันไปก่อนนะ bet หนึ่งเรื่อยๆนะพกทุนมาแปดสองบาทเองนะ เออ เชี่ย มันก็งงอยู่เหมือนกันพกทุนมาแปดสองบาท แต่ระหว่างนี้ เออ เอามาดิไว้สามตัว
东园一点。
เออสิบสามบาทดอกนี้ bet หนึ่ง อือหือ มายังไง อ๋อ อ๋อมายังไง ขึ้นมาร้อยหนึ่งละ เออ ดอกนี้ได้สามสิบบาทนะทุกคน เออ เชี่ย นี่เพิ่งบอกนะ ต้นเกมนะทุกคน เกมยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะ เออ โอ้โหเฮีย บางทีมันก็เงียบเกินไป มาหน่อยก็ได้ เออ ถ้าเสียงกล้องก็ขออภัยนะทุกคน ผมเพิ่งเปลี่ยนไมค์ไปนะ หูฟังกันเก่ามันพังนะ เออ
八万，
หรือมันอยู่ที่ห้องผมก็ไม่รู้นะ เออวายสองตัวจังหวะนี้ เออวายตัวสองตัว อือหือ อ๋อคอมโบสามสิบสามสิบขึ้นมาร้อยสิบแปดแล้วนะเออ เชี่ย มาดิ เชี่ย มาดิ พูดคำหยาบอยู่นั่นแหละ เอาอีกตัวหนึ่งโอ้โหฟรีสปินไม่ลงนะอีกตัวนึงนะ มาดินี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยหยุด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  เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเองเฮ้ยหยุดหยุดหยุดโอ้โห มันไปไหนอ่ะอีกนิดเดียวมันไม่ขึ้นมันขึ้นมาไม่ได้หรอก เออกระโดดขึ้นมาก็ได้นะ ไม่เชื่อ มันจะเลยไปทำไมแค่ช่องเดียวมันหยุดให้ไม่ได้ไง เออมาดีไวเออ เบ็ดหนึ่งเออเบ็ดหนึ่งนะ
八万
ห้าโอ้โห โอ้โหสองขีด วายสองตัวจังหวะนี้เออ วายตัวหนึ่ง โอ้โห ยี่สิบแปดบาทนะเออ ดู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 วันนี้ผมจะ ชักช้าน้ำไหลนะ เออ ดึงเวลาหน่อย เออผมก็กลัวมันจะหมดนะทุกคนเออแต่ หมดไปก็เสียดายอยู่นิดหน่อยนะห้าสิบแปดบาทเองนะแต่ถ้าได้มาถ้ามันแจกก็ถือว่าคุ้มของผมนะเออ มาอีกที่อ่ะ เฮ้ยมึงเงียบเออมึงเงียบกันไปแล้ว อีกตัว คอมโบเยอะๆไม่ได้เหรอฟรีสปินไม่เข้าเลยนะ เอออย่างว่าแหละ เราวอร์มกันไปก่อนออกกำลังกายเหมือนออกกำลังกายทุกคนเออ แรกๆวอร์มก่อนนะหลังๆค่อยใส่หนักนะขึ้น bet หนักๆนะเออ มาดิ เออวายติดจังหวะนี้ ตัวแพง เต็มหน้ากระดาน สามตัววายสามตัวสวย โอ้โห เย้เนี่ยเย้เนี่ยบาทเอาไปซื้อขนมไม่พอมึงแดกหยอกหยอก เดี๋ยวสักพักผมจะขึ้นเบ็ดแล้วนะทุกคน อืม ไปจัดไปจัดไปเบ็ดสาม ทุนเราเริ่มเยอะนะ ขึ้นร้อยถ้าเกิดผมปั่นทุนสักหลักสิบเงี้ยขึ้นร้อยผมขึ้นเบ็ดเลยจริง มันแบบว่า นี่ไงนี่ไง โอ้โหเหี้ย เออเอออืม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 โอ้โห โอ้เออสวย โอ้โหคอมโบ เออเอ้าโอ้โหนึกว่าเข้า อือหือมาดิเออ ใบตัวนึงโอ้โหใบบูดเหี้ย เอออี โอ้โหคอมโบอย่างนี้เอาไอ้เหี้ย เอาเอากูเหลือเก้าสิบกูไม่ได้มองเออไว้สองตัวจังหวะนี้ จังหวะนี้สองขีดอีกอือหือตัวเขียวอีก แพงจัด เป็นไงเบ็ดสามแต่มันยังไม่สุดนะคุณ มันยังไม่สุดเท่านี้นะ อืมเพราะเกมยังไม่จบ เออ อย่าวัดค่าแค่ต้นเกมนะทุกคน ทุกคนต้องดูให้จบนะทุกคนเออ มันมีลุ้นอยู่ท้ายคลิปนะอาจจะมีลุ้นอยู่ท้ายคลิปนะเอออาจจะแตกหรือหมดก็ได้นะเอออย่างเงี้ยแหละมันจะลุ้นเนี่ย เออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามนะเออเวลาผมอัพคลิปลงมันจะได้แจ้งเตือนให้คุณไปบอกนะ อืม เด็กที่มีอายุต่ำสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะไม่ให้ทำตามเด็ดขาดนะเออเพราะ ดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะ เออโอ้โหจังหวะนี้เต็มหน้าจอไวติดตัว สามร้อย ขึ้นมาหกร้อย ดอกนี้ดูดูตัวเลขวิ่งกันไปยาวๆนะเออนี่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 เออมาดิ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 มามาเออเฮ้อเฮ้อเฮ้ออีกแล้วเฮ้อเฮ้อ มาดิไปดิวิ่งกันไปยาวๆเลยเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหจังหวะนี้ได้สี่ร้อยสิบเก้าบาทนะเออ เย็ดแม่ดอกเมื่อกี้คอมโบอย่างโหด สัตว์แม่งสุดจริง บ่นไปบ่นมามันเข้าเลยเข้าไม่ทันตั้งตัวเลยเออ เอาดิมาอีกดิ มาอีกดิเออมาอีกดิ อือหือ แน่แน่เงียบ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 เออนึกว่าเงียบนึกเออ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 อีกสามอีกห้าสิบนะอีกห้าสิบหมุนนะคน ทุกคนเอออีกห้าสิบหมุนอ่ะจะตายแล้ว ว่าวบ่อยเกินไป เออ วายติดจังหวะนี้เออ มาดิวายติดอีกเออโอ้โห หวานปาก หกสิบเก้าบาททุกคนเออนี่เบ็ดสามนะ เดี๋ยวรอผมโกรธเมื่อไหร่นะยังไม่แจกนะ ผมจะขึ้นเบ็ดนะเออ กดเอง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  เดี๋ยวดูให้นะ เออขึ้นมา ไม่มาแล้วเบรกสี่นะทุกคนเออ ไป วายติดเออ วายติดเอออ๋อ ดอกนี้ ดอกนี้ขึ้นเบรกสี่นะคอมโบโหดโหด ไม่ คอมโบโหดก็โหดจริงนะเออว่ะ วันนี้ผมอาจจะมาแค่แป๊บเดียวนะทุกคนเออเพราะผมต้องไปธุระข้างนอกอีกไง <coughs> อัพคลิปเพื่อให้ทุกคนดูนะเออ เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆช่วงนี้เที่ยงเดี๋ยวผมต้องไป เออประมาณบ่ายสามอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะผมต้องไปทำธุระข้างนอกไงทุกคนเออนี่แต่จังหวะนี้มันมาแล้ว พูดเพลินๆเรื่อยๆไปมันก็แตกเฉยนะ เออขึ้นมาแปดร้อยห้าสิบบาทแล้วพวกทุนมาแปดสิบสองบาทเท่านั้นเองเออเชี่ยเป็นไปได้ไงครับทุกคน มาดิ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  เจอพระบิดาหน่อยปะล่ะ เดี๋ยวเจอพระบิดาหน่อยปะล่ะ พระบิดาจงเขาสิง ยะ โอ้โหพระบิดา ช่วยลูกพ่อช่วยพ่อหน่อยลูก อีกจุดหนึ่งนะทุกคนเบอร์สี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยพระบิดา มาหน่อยวะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้กินขี้ใครเลยเดี๋ยวก่อน น้ำอาบูดาบีทุกคนวายติดสองตัว โอ้วายบูดเชี่ย เอออย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้ โอ้ยตอนนี้ เห็นลายผมเห็นลายแล้วไม่มาแน่นอนแต่ได้แค่ร้อยหนึ่งบาทนะ นี่ เออวายติดจังหวะนี้เออสองขีด สองขีดช่องสองไม่มานะ เออ โอ้โหมาดิ มาดิเร่งรอบไปหน่อย อืมมาดิเร่งรอบฮะมึงจะ สวยสวยคอมโบไปเรื่อยโอ้โห พอชมปุ๊บมึงหยุดปั๊บเลยไอชิบหาย โอ้โหไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ เออมาดิวายติดเออวายติดนี้ วายติดอย่างนี้วายติดอย่างนี้โอ้โหดอกนี้เฮีย โอ้ โอ้โห โอ้ สัตว์ มายังไงอ่ะ ขึ้นมาพันสามเลยทุกคน เชื่อ ดูตัวเลขวิ่งดิ ผับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทนะ เชี่ยจะดอกเมื่อกี้แม่ง คอมโบไม่กี่คีย์แต่ว่ามันมาเต็มหน้าจอเลยนะเออ เชี่ย โอ้ผมว่าแม่งเริ่มเยอะแล้ววันนี้ผมขอพอก่อนนะเออเบ็ดสี่นะว่าแตกเฉยเลยเมื่อกี้เพราะผมต้องรีบไปทำธุระด้วยนะทุกคนเออใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเออเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าทุกคนเออวันนี้ได้ค่าน้ำมันแล้วพันสามห้าสิบแต่ผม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 จะถอนสักประมาณพันสามนะทุกคนเออ เราเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย เจอกัน